สวัสดีค่ะ เจอกันที่หจก.พงษ์เจริญบริการอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะ เอาใจวัยรุ่นหรือว่าเอาใจคุณลูกค้าที่ชอบรถแต่งซิ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA HILUX REVO SMART Cab แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกค่ะ เป็นตัวปี 2016 นะคะ เครื่อง 2,400 ซีซี เป็นตัวเกียร์ธรรมดาค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าของแต่งคือเพียบรอบคันนะคะ ทางเราคือแต่งให้ไม่มีกักแน่นอนค่ะ แค่ของแต่งก็คือรวมแสนแล้วนะคะไม่รอช้านะคะ เราไปดูรายละเอียดรถรอบคันกันเลยค่ะ มาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะเป็น TOYOTA HILUX REVO หน้าหล่อนะคะ ก็จะได้เป็นตัวกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทำไมถึงเรียกว่าหน้าหล่อนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเราได้เปลี่ยนโฉมด้านหน้านะคะ เป็นล็อกโคให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เหมือนใครเลยนะคะไม่ต้องคุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเพิ่มนะคะ ทางเราคือแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะล้อนะคะ เราก็จะได้เป็นล้อ TE 37ขอบ 19 นะคะ แถมยางใหม่ๆไปให้เลย 4 เส้นรอบคันค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นของ Craft Square นะคะ แต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือเปิดคันนี้เป็นมือเปิดโครเมียมนะคะ สวยงามนะคะ เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะมีไฟท้ายซ้ายขวามาให้นะคะ แล้วก็ มือเปิดฝาท้ายตรงกลางนะคะ แล้วก็ไฟเบรกตรงกลางนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็มีแต่งเพิ่มให้เหมือนกันนะคะ จะแต่งเพิ่มให้เป็นโช้ค4 อันนะคะ ให้หน้าหลังนะคะ เป็นโช้คที่สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็แถมเป็นตัว A-arm ค้ำให้ด้วยนะคะ A-arm ค้ำเพลาหลังให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกนะคะ ภายในกว้างขวาง เปิดออกมาคือกว้างขวางนะคะ คนหลังคือนั่งสบายแน่นอนค่ะ แล้วก็เบาะแคปยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของของแต่ง ด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเราแต่งอะไรให้บ้างนะคะ จุดเด่นๆเลยนะคะ ก็คือเราจะได้เป็นพวงมาลัยนาดี้นะคะ ที่สามารถพับได้เนาะแล้วก็จุดต่อมานะคะอันนี้ก็จะคือจะแถมวัดบูทให้ด้วยนะคะ ตัวเบาะนะคะก็แถมเป็นเบาะของเคอร์กี้ให้นะคะ ก็จะมีเป็นรางของเคอร์กี้ด้วยนะคะ สวยงามนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะคันนี้ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ปุ่ม Power Mode ให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องเล่นคือเล่นได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ CD MP3 USB AUX นะคะ มีช่องเสียบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เรามีการแต่งเติมเพิ่มให้นิดนึงนะคะ ก็คือเรามีการแต่งไล่ข้างให้นะคะ เป็นตัวชุดอินเตอร์ใหญ่นะคะ พร้อมหวีคลัตช์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวหม้อน้ำมีเนียมให้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเทอร์โบ D-Max 3000 ปาก 44 พร้อมขายกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งให้รอบข้างนะคะ ตัวกล่องกับเครื่องตรงกลางอะค่ะ เดิมๆเลยนะคะ แต่งให้ครบๆเลยค่ะคันนี้ หากท่านใดนะคะที่สนใจ TOYOTA HILUX REVO หน้าหล่อคันนี้นะคะ แต่งมาให้ครบๆแบบนี้นะคะ มาในราคาเพียง 458,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีนะคะ คุณลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มเพียง 8,400 บาทตลอดสัญญาไปเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @538fhlm นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ด้านหน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ คลิปหน้านะคะเราจะมี รถที่น่าสนใจหรือว่ารถสวยๆเข้าใหม่มาให้ดูนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย